ทางเพจประกอบการอุตสาหกรรมไทยอีสเทิร์นร่วมกับบริษัทไทยอีสเทิร์นได้จัดทำโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ให้กับพนักงานนะคะเพื่อให้พนักงานเข้าถึงบริการทันตกรรม โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เข้ามาดูแลสุขภาพฟันให้พนักงานค่ะ
ประสานงานง่ายมากค่ะ แล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ
ส่วนในด้านของพนักงานนะคะ พนักงานก็ชื่นชอบมากนะคะ ที่เราพารถทำฟันมาถึงสถานที่จริงเลยนะคะ เพราะว่าประหยัดเวลาในการเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็พนักงานไม่เสียเวลาในการทำงานด้วย ในช่วงพักพนักงานก็สามารถออกมาทำฟัน แล้วก็กลับเข้าไปทำงานได้ต่อค่ะ เป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่า แล้วก็บริษัทสามารถจัดสวัสดิการให้กับพนักงานเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ
มีการต้อนรับอย่างดีค่ะ แล้วก็คุณหมอพูดเพราะค่ะ แล้วก็ดูแลใส่ใจ รายละเอียดจะต้องทำการรักษา แต่วันนี้พี่ก็คือขึ้นมาขูดหินปูน คุณหมอก็ดูรายละเอียดให้เป็นอย่างดี แล้วก็มีอธิบายว่าผุด้านไหนมีซี่อะไร มีแนะนำในการรักษาดูแลฟันนะคะ บริษัทมีความใส่ใจว่าพนักงานบางท่านเนี่ยไม่มีความสะดวกที่จะเดินทางออกไปรับบริการข้างนอก มีติดต่อให้เจ้าหน้าที่หรือทันตกรรมเนี่ยค่ะเข้ามาดูแลพนักงานที่มีความสนใจในการเข้ามารับบริการ
โรงงานเรามาทำฝั่งให้เนี่ยสะดวกดีครับ ไม่ได้ออกไปข้างในเนาะข้างนอกเนาะครับ
มา โรงงานทำฟ้าให้ดีมากครับ ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วครับ ขอบคุณบริษัทครับ
ขอบคุณ บริษัทโครงการนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ที่ขอบคุณบริษัทที่ทำโครงการดีๆแบบนี้ครับ
อยากให้มีโครงการ มอทำฝันดีๆแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ